ที่ดินบนเนินเขาจังหวัดเพชรบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SA Property บ้านและที่ดินทำเลดีราคาเจ้าของค่ะ คลิปนี้พาชมที่ดินแปลงสวยบนเนินเขา ตำบลหนองหญ้าปล้อง อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ลักษณะที่ดินเป็นเนินสวยค่ะ ใกล้ถนนเส้นหลัก สามห้าหนึ่งศูนย์ บายพาสไปแก่งกระจานนะคะ แปลงนี้ห่างจากอำเภอหนองหญ้าปล้องเพียง สอง กิโลเมตรค่ะ เนื้อที่ แปดสิบห้า ไร่ ราคาขายเพียงไร่ละ สองแสนแปดหมื่นสองพัน บาท เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง มีความสูงจากระดับน้ำทะเล เก้าสิบ เมตร ราคาขายยกแปลง ยี่สิบสี่ ล้านบาท รวมค่าโอนค่าภาษีค่ะ แปลงนี้ที่ดินติดถนนสาธารณะเข้าออกได้ทั้ง สาม ด้านค่ะ เข้าจากถนนเส้นหลัก สามห้าหนึ่งศูนย์ เพียง ห้าสิบ เมตร ห่างจากอำเภอหนองหญ้าปล้อง สอง กิโลเมตร ห่างจากแยกวังมะนาว สามสิบห้า กิโลเมตร และเดินทางจากเซ็นทรัลพระรามสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ จะไปเขื่อนแก่งกระจานก็ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร รายล้อมไปด้วยภูเขาแหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ถนนบายพาส สามห้าหนึ่งศูนย์ ขยายเป็น สี่ เลนแล้วค่ะ ทำเลดีมีศักยภาพน่าลงทุนค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีท่อน้ำจากอ่างเก็บน้ำแม่ประจันอยู่ในแปลงแล้วด้วยนะคะ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ค่ะ ไปชมรายละเอียดภายในแปลงกันเลยค่ะเรายืนอยู่ท้ายแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินของเรานะคะ ก็คือเป็นที่สีเขียวๆนี่นะคะ ที่มีหญ้าขึ้นนะคะ ไปชนเขตแนวต้นปาล์มของเพื่อนบ้านนะคะ นี่คือท้ายแปลงนะคะ ลักษณะตรงนี้ก็จะเป็นที่ภูเขานะคะ ลักษณะจะเป็นเนินเขา เป็นเนินเขาเล็กๆประมาณหกลูกนะคะ ซึ่งสลับติดต่อกันนะคะ นี่นะคะ ก็มีหญ้าขึ้นแบบนี้ แล้วก็หญ้าก็จะไม่โตนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้เท่านั้นเองค่ะ ส่วนด้านล่างค่ะ เป็นไร่อ้อยนะคะที่เห็นภูเขานี่ก็คือเขากระทิงค่ะ ด้านล่างเป็นไร่อ้อยนะคะ เป็นภูเขาประมาณ สี่สิบ ไร่ และส่วนที่ราบประมาณ สี่สิบ ไร่ค่ะ ที่สวยมากๆเลยนะคะ ยืนอยู่บนที่ดินนะคะ จะมองเห็นวิวเมืองค่ะ วิวเมืองทั้งหมดเลยนะคะ เข้าได้ สาม เส้นทางนะคะ ด้านที่ติดกับสวนปาล์มของเพื่อนบ้านนี้นะคะ เป็นทางสาธารณะทั้งหมดเลยค่ะเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง มีความสูงจากระดับน้ำทะเลก็ต่ำสุด หกสิบ เมตรนะคะ หกสิบ เจ็ดสิบ และ เก้าสิบ เมตรค่ะ นี่นะคะ ด้านล่างไปชนต้น ก้ามปูนี่ค่ะ ต้นก้ามปูด้านล่างนี้นะคะ เห็นแนวต้นอ้อยนะคะ นี่ก็คือทั้งหมดเลยค่ะ เรายืนอยู่ที่ ที่สูงแล้วนะคะ ที่บนเนินสูงสุดเลยค่ะ ต้นหญ้าก็จะไม่ขึ้นแล้วนะคะ ก็จะขึ้นแค่นี้ค่ะ เพราะว่าพื้นเป็นก้อนหินนะคะ บอกเลยค่ะว่าเหมาะปลูกบ้านนะคะ เหมาะปลูกบ้าน ปลูกทุเรียนค่ะ และน้ำท่อน้ำซึ่งต่อต่อมาจากเขื่อนแม่ประจันเนี่ย เป็นท่อน้ำที่ใหญ่ค่ะ เพียงพอสำหรับรดน้ำในในไร่เลยนะคะ ทำฟาร์มเลี้ยงงัวเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแพะนะคะ หรือจะทำรีสอร์ททำบ้านพักตากอากาศได้หมดเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ ราคาเพียงไร่ละ สองแสนแปดหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ราคายกแปลง ยี่สิบสี่ ล้าน รวมค่าโอนค่าภาษีนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ขอให้นัดชมล่วงหน้านะคะ ขอให้นัดชมล่วงหน้า แนวเขตของเราชนต้นปาล์มเพื่อนบ้านนะคะ ชนสวนปาล์มเพื่อนบ้านค่ะ ด้านบนนี้นะคะ สามารถขับรถยนต์ขึ้นมาได้นะคะ เป็นรถกระบะนะคะ ถ้ารถเก๋งอาจจะติดท้องนิดหน่อยค่ะ ทางเป็นทางลูกรังนะคะ ทางที่เข้ามา แล้วก็เข้าจากถนนเส้นหลักอะ ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนะคะ เท่ากับว่าแปลงนี้ใกล้ถนนเส้นหลักค่ะ แต่มีหนึ่งแปลงกั้นเท่านั้นเองค่ะ ถนนบายพาสตอนนี้กำลังขยายสี่เลนแล้วนะคะ นี่นะคะ ลักษณะจะเป็นเนิน slope ลงไปจะมองเห็นเลยค่ะ มองเห็นเมืองทั้งเมืองเลยค่ะ สวยจริงค่ะ แปลงนี้นะคะ แปลงนี้ใกล้อ่างเก็บน้ำแม่ประจันนะคะ ใกล้บ่อน้ำพุร้อนหนองยาป้อง ตลาดน้ำกวางโจว ตัวอำเภอหนองยาป้องนะคะ จะไปเขื่อนแก่งกระจานก็ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ลานด้านบนนี้นะคะ ทำจุดกลางเต็นท์ ลานกลางเต็นท์ได้สบายๆเลยนะคะ ไม่ต้องเทหินคลุกเลยนะคะ เพราะว่าที่ดินเป็นเนินเขาแบบนี้นะคะ ค่ะ ท่านใดสนใจก็นัดชมล่วงหน้านะคะ เบอร์โทรค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า เก้า แปด แปด สองเบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ค่ะ รายละเอียดจะวางไว้ให้ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหลักหมุดกันนิดนึงนะคะ นี่นะคะ หมุดของเรานะคะ นี่ทางเข้ามาทางนี้ค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหน้าก็เข้ามาทางถนนเส้นหลักเลยค่ะ ของเราคือคือที่เตียนเตียนนี้ทั้งหมดนะคะ ที่มีต้นไม้นั่นคือของเพื่อนบ้านนะคะ รายละเอียดจะวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ที่ดินสวยๆแบบนี้ค่ะ แปดสิบห้า ไร่ ไร่ละ สองแสนแปดหมื่นสองพัน บาท ราคายกแปลง ยี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของที่ดินนะคะ ที่ให้โอกาสเราและทีมงานได้มาถ่ายทำทำการตลาดขายค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามและการรับชม ฝากแปลงนี้ไว้พิจารณาด้วยนะคะ เดี๋ยวชมภาพมุมสูงท้ายคลิปแบบเต็มๆกันเลยนะคะ วันนี้สาและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ Stop.